วันนี้จะมาทานอาหารกันที่ร้าน Maze Kitchen โคราชกันนะคะ มีอะไรกันบ้างไปดูกันเลยค่ะ
เริ่มที่ตัวแรกนะครับ arancini นะครับ เป็นข้าวรีซอตโต้ทอด ข้างในจะเป็นข้าวอาโบริโอที่เป็นข้าวของอิตาลีนะครับ ผัดกับเห็ดครับ แล้วก็จะมีชีสอยู่ข้างในด้วย ตัวซอสข้างล่างจะเป็น spicy mayo sauce กับ pesto sauce ครับ spicy mayo จะมีความเผ็ดจากพริกสดแล้วก็วาซาบิครับ ส่วนเพสโต้เราจะใช้เป็นโหระพาของไทยในการทำเพสโต้ครับ ตัวต่อไปจะเป็นสลัดครับ ตัวนี้จะเป็นชื่อว่า Waldorf salad ครับ โปรตีนหลักของเมนูนี้จะเป็นหมูแฮมน้ำผึ้งครับ ตัวหมูแฮมเราจะเอาไปผัดกับน้ำผึ้งครับ top ข้างบนด้วยเป็นตัว Italian ham ครับ แล้วก็จะมีเป็น crispy bacon เป็นเบคอนกรอบที่วางรอบๆให้เพิ่ม texture ในอาหารครับ เมนูถัดไป ผักขมอบชีสครับ ทางร้านเราจะใช้เป็นผักขมผัดกับเห็ดแชมปิญองครับ แล้วก็เอาไปอบกับชีส แต่ว่าเราจะเพิ่มรสชาติและก็ความพิเศษเข้าไปโดยการใส่เป็นทรัฟเฟิลเข้าไปด้วยครับ เมนูสุดท้ายเป็นพาสต้าแห้งครับ เป็นสปาเกตตี้ปูผัดกับพริกสด แล้วก็จะ top ด้วยบีทรูท brunoise ครับ ก็คือเป็นบีทรูทหั่นเต๋าเล็กๆ แล้วก็จะท็อปปิ้งข้างบนด้วยไข่กุ้งครับ Enjoy eating นะครับ